ล่าสุดนางเอกดังกลับมาแล้วค่ะสำหรับวันนี้เราจะพาทุกท่านนะคะมาติดตามกับดาราคนนี้ค่ะ ทุกท่านต้องรู้จักกันเธออยู่ในวงการบันเทิงมาสักระยะหนึ่งด้วยความที่วงการบันเทิงบ้านเราก็ค่อนข้างเปลี่ยนผ่านไปเรื่อยๆ นักแสดงรุ่นใหม่ก็เริ่มเข้ามาค่ะสำหรับสาวคนที่เราพูดถึงคือสาวเอ๊ะ อิสริยา สายสนั่นสำหรับเธอแล้วเป็นนักแสดงที่เล่นได้มากมายหลากหลายบทบาทนะคะ เรียกได้ว่าปัจจุบันเองก็กว่า 25 ปีแล้วค่ะ ที่เจ้าตัวก้าวเข้ามาสู่ในวงการบันเทิง สาวคนนี้เองมีผลงานไม่ว่าจะเป็นทั้งงานละครภาพยนตร์นะคะสำหรับละครของเธอก็คือเรื่องชุมทางเขาชุมทอง กับบทบาทของจอมตั้งแต่ปี 2540 ค่ะ มีผลงานการแสดงตามมาอย่างมากมาย เช่น เงาอโศก ใกล้ไกลหัวใจเดียวกัน มนมายา และอื่นๆ อีกมากมายเลยทีเดียว กับการกลับมารับบทครั้งใหม่ในวันนี้นะคะ 3 ตุลาคม 2565 เธอได้ออกมาเปิดใจค่ะว่า เรื่องหนังที่เธอจะเล่นนั้นฉายในเวลา 20:30 น.สำหรับละครเรื่องนี้นั้นก็ออกฉายทางช่อง 8 ค่ะ กับเลือดสีกากี เป็นการกลับมารับละครในรอบ 10 ปีของเอ๊ะ อิสริยา ที่รับบทเป็นทานทิพย์ผู้หญิงที่ทำทุกอย่าง เพื่อจะไม่ยอมเสียคนรัก อดใจรอติดตามรับชม เชื่อว่าคุ้มค่า แล้วก็เรื่องนี้เนี่ยห้ามพลาดกันเลยค่ะ